สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jam Forty-two นะครับ วันนี้ก็วิ่งงานเช่นเคยนะครับ ก็งานด่วนอีกแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้มัดจำนานกันเลยครับ โทรมาปุ๊บก็จะเอาเลยนะครับ เวลานี้ บ่าย 2 โมงนะครับ ออกเดินทาง ไปที่คลอง3นะครับ นัดลูกค้าไปอยู่ที่บ่าย 3นะครับ ก็จะย้ายจากคลอง3นะครับ ไปที่ดอนเมือง ของเห็นบอกว่าที่นอนกับเตียงนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีอย่างอื่นไหมน่าจะมีอย่างอื่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ต้องไปดูกันอีกทีนะครับ ทำงานครับผม มีงานก็ทำไปนะครับ ไป เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ
คลอง3ลงดอนเมืองนะครับ คลอง3หมู่บ้านพฤกษาบี ก็เคยไปบ่อยครับหมู่บ้านนี้ อยู่ไม่ไกลครับ อยู่ประมาณ กลางๆซอยของคลอง3นะครับ คลอง3วิ่งยาวจนถึงรังสิตนะครับ นี่ผมก็มาเส้นคลองหลวงนะครับ แล้วก็ค่อยยูเทิร์นเข้าไปนะครับ หน้าคลอง3ก็ช่วงนี้ก็โรคระบาดเยอะนะครับ ไหนจะพิษเศรษฐกิจอีกนะครับ น่ากลัวมาก ลูกค้าเราก็เริ่มลดลงนะครับ เป็นเพราะพิษโรคภัยแล้วก็ เศรษฐกิจด้วยนะครับ คาดว่าต่อไปนี้คนจะย้ายของกันหรือไม่ก็ไม่รู้นะครับ อาจจะกักตัวกันหมด ไม่ค่อยย้ายของประมาณเนี้ย แต่ก็ยังไงก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับ สู้ต่อไป นี่ก็มาถึงแล้วนะครับ กำลังวนหาบ้านลูกค้า บ้านลูกค้าอยู่ซอยไหนก็ไม่รู้ครับ ป้ายเขาไม่ค่อยติดนะครับ ข้างในหมู่บ้านนี่ เพราะว่ามันเริ่มเก่าแล้วนะครับ บางป้ายก็ชำรุด บางป้ายก็หายไปนะครับ ก็ไล่ดูทีละอย่างนะครับ ลูกค้าก็ส่ง location ให้เราไม่เป็นนะครับ ว่า ไม่ค่อยได้เล่นว่างั้น นี่ครับ มาถึงแล้ว เราก็ไล่หาบ้านเลขที่นะครับ หาจนเจอนะครับ วนอยู่2รอบนะครับ กว่าจะเจอ ดีที่เผื่อเวลาไว้เยอะนะครับ นัดบ่าย 3แต่เราออกมาบ่าย 2นะครับ ก็บ่าย 2พอดี บ่าย 3พอดีนะครับ กว่าจะวนหาบ้านลูกค้าเจอ นี่ก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่า ของมันชิ้นใหญ่นะครับ ที่นอนแล้วก็ เตียง
โอ้นี่ตัวเล็กเลยครับ
เตียงนี่ก็หนักสุดก็คือหัวเตียงนะครับ ที่เหลือก็เป็นแผ่นไม้อัดนะครับ ก็ลูกค้าถอดไว้รอแล้วครับ ถอดไว้นานแล้วว่างั้นไม่ค่อยได้ประกอบ ก็มาถึงก็ให้เรายกลงจากชั้น2เลยนะครับ แป๊บเดียว ของชิ้นใหญ่ ที่นอนกับหัวเตียงนะครับที่หนัก นี่ก็ด่วนไป ลงที่ดอนเมืองนะครับ ลูกค้าก็นั่งมาด้วย บอกเส้นทางเราด้วยนะครับ บอกอย่างนี้ก็ดีหน่อยนะครับ นี่ก็ขึ้นโทเวนะครับ ทางด่วน ไปลง ก่อนถึงดอนเมืองนะครับ ก่อนถึงค่ายทหารนะครับ นี่ก็เข้ามาไม่ไกลครับ นี่ซอยแรกเลยครับ ถึงแล้ว ซ้ายมือลูกค้ายืนอยู่นะครับ นี่ครับ อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าลูกค้ารีบนะครับ เหมือนโดยรีบๆ แล้วก็รีบลงรีบไปเหมือนกันนะครับ ลงเสร็จเรียบร้อยรับตังค์นะครับ พร้อมกลับบ้าน งานแต่ละวันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ งานแต่ละวันก็ประมาณนี้ วันละนิดวันละหน่อยนะครับ เดือนหนึ่งก็รวมกันก็ได้เยอะอยู่นะครับ ไม่ต้องทำเที่ยวเยอะนะครับ เอาแค่ราคาคุ้มก็พอ นี่ก็กลับนวนครนะครับ พิษเศรษฐกิจน่ากลัวมากนะครับ ห่วงว่าเดือนหน้านี้คนจะย้ายหรือไม่ย้ายนะครับ เพราะว่าหลายๆอย่างมารวมกันนะครับ ค่ารถค่าอะไรนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ